Soul Sand Valley biome สีเขียวดำ เป็นจุดเกิดของ skeleton Ghast Enderman เต็มไปด้วยซากโครงกระดูก soul sand และ soul soil เป็นบล็อกชนิดใหม่ที่ไม่หนืดเหมือน soul sand แต่ใช้เรียก Wither ได้เหมือนกัน ถ้าจุดไฟจะให้ไฟสีฟ้าชื่อ Soul Spy สามารถนำมา craft Soul Campfire Soul Torch ที่ใช้ทำ Soul Lantern Crimson Forest เป็น biome ป่าสีแดง เป็นจุดเกิดของ hoglin piglin Zombified piglin เต็มไปด้วยต้นไม้สีแดง ชื่อ Huge Crimson Fungus Warp Forest เป็น biome ป่าสีฟ้า เป็น biome ที่สงบสุขที่สุดใน Nether ถ้าไม่เผลอไปมองตา Enderman ที่จะเกิดเยอะใน biome นี้เหมาะสำหรับการฟาร์ม Ender Pearl ก่อนไป The End เต็มไปด้วยต้นไม้สีฟ้าชื่อ Huge Warp Fungus Fungi เป็นเห็ดชนิดใหม่ใน Nether ใช้ปลูกต้นไม้ได้เหมือน sapling โดยวางบนดิน nylium และใช้ bone meal เร่งให้โตจะกลายเป็นต้น Huge Fungus Stem คือส่วนของลำต้นสามารถนำมา craft เป็น plank ใช้งานเหมือนไม้ทั่วไปได้ ส่วนของใบเรียกว่า wart block มี Shroomlight เป็นผลให้แสงสว่างเถาวัลย์ vine เมื่อใช้ bone meal จะทำให้ยาวขึ้น ทั้งหมดนี้ถ้าสีแดงจะขึ้นต้นด้วย Crimson ส่วนสีฟ้าจะขึ้นต้นด้วย Warp จอบสามารถ Enchant Efficiency Fortune และ Silk Touch ได้แล้ว ใช้สำหรับขุด Sponge Wet Sponge Dry Kelp Block Nether Wart Block Target Block Shroom Light Leaf และ Hay Bale ได้เร็วขึ้น Basalt Deltas เป็น biome ที่มีสีดำ เป็นจุดเกิดของ Magma Cube กับ Ghast เป็นแหล่งฟาร์มหิน Blackstone ซึ่งเป็นบล็อกที่ใช้ craft ของแทน Cobblestone ได้ ส่วน biome Nether แบบเดิมถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Nether Waste ถ้าหา biome ไหนไม่เจอแล้วก็สามารถใช้คำสั่งทับ locate biome เพื่อหาพิกัดของ biome ที่ต้องการได้เลย Ruin Portal เป็นซากปรักหักพังของ Nether Portal มีทั้งใน Overworld และ Nether ลองหาดูดีๆ มันจะมีสมบัติซ่อนอยู่ Bastion Remnant เป็นสิ่งก่อสร้างลักษณะคล้ายปราสาทแต่เป็นคนละอันกันกับ Nether Fortress ข้างในจะเต็มไปด้วย piglin เจอ hoglin ในเฉพาะแบบที่เป็น Stable และเป็นสถานที่เดียวที่จะสามารถเจอแผ่นซีดีเพลง Pigstep และลายธงรูปจมูกหมู Snout Banner Pattern Nether Gold Ore เมื่อขุดจะได้ Golden Nugget ถ้าใช้ Pickaxe Silk Touch ไปขุด แล้วเอามาเผาในเตาจะได้เป็น ingot ส่วน Grind Blackstone ก็มีโอกาส drop Golden Nugget เหมือนกันแต่ว่าแค่ 10%อุปกรณ์ Netherite เป็นอุปกรณ์ที่แข็งแกร่งกว่าอุปกรณ์ Diamond จะไม่ไหม้ไฟหรือถูกทำลายเมื่อโดนลาวา ถ้าอยากได้ต้องขุดหา Ancient Debris ที่อยู่ด้านใต้ Nether แถว Y15 มาเผาได้เป็น Netherite Scrap เอา Netherite Scrap 4 อันมา craft รวมกับ Gold จะได้เป็น Netherite Ingot 1 ชิ้น หลังจากนั้นเอามารวมกับอุปกรณ์ Diamond ใน Smithing Table จึงจะได้เป็นอุปกรณ์ Netherite ในเวอร์ชันนี้ Zombie Pigman ถูกเอาออกและเปลี่ยนเป็น Zombified Piglin แทน Hoglin เป็นหมูป่าฮาคุนามาทาท่าเกิดใน Crimson Forest ระวังอย่าเข้าไปใกล้ไม่งั้นจะโดนงัดลอยฟ้า กลัว Warp Fungi แต่ใช้ Crimson Fungi ในการผสมพันธุ์ เมื่อตายแล้วจะ drop เนื้อหมูเป็นแหล่งอาหารชั้นดีใน Nether Piglin ไม่ใช่สาวอนิเมะ ถือดาบทองบ้าง ถือหน้าไม้บ้าง เกิดใน Crimson Forest Nether Waste Bastion Remnant โจมตีผู้เล่นถ้า 1. ไม่ใส่ชุดทอง 2. เปิดหรือทุบกล่องใดๆก็ตาม 3. ขุดทอง ถ้าให้ของทองจะ drop ของตอบแทนแบบสุ่ม ชอบล่า hoglin กินเป็นอาหาร ล่าเสร็จมีโอกาสที่จะเต้น 10%กลัวไฟสีฟ้า หนี Zombified Piglin และ Zoglin และชอบยกพวกตีกับ Wither Skeleton Piglin กับ hoglin จะกลายเป็นซอมบี้เมื่อเข้ามาใน Overworld โดย piglin จะกลายเป็น Zombified Piglin ส่วน hoglin จะกลายเป็น Zoglin หมูคลั่งที่โจมตีทุกอย่างยกเว้นแต่ creeper กับพวกเดียวกันเอง Piglin Brute กำลังจะมาใน 1.16.2 เป็น piglin สายโหดเลือดเยอะตีแรง ไม่สนทอง ใส่ชุดทองแล้วมันก็ยังตี ไม่ล่า hoglin ไม่กลัวไฟสีฟ้า เกิดแค่หนึ่งตัวที่ Bastion Remnant เพื่อเฝ้าสมบัติ Strider monster ที่เป็นมิตรเกิดตามทะเลลาวา ถ้าขึ้นบกน้อนจะเดินช้าและกลายเป็นสีม่วง สามารถสวมอานม้าและขี่เดินบนลาวาได้ ใช้ Warp Fungus on a Stick ในการควบคุมทิศทางคล้ายๆขี่หมู และใช้ Warp Fungus ในการผสมพันธุ์ ถ้าโดนน้ำหรือฝนมันจะได้รับ damage ถ้าตายจะ drop string Respawn Anchor ใช้เป็นจุดเกิดใน Nether เหมือนเตียง ใช้ได้ 4 ครั้ง และเติมใหม่ได้ด้วย Glowstone ถ้าใช้ใน Overworld หรือ The End จะระเบิด craft ได้จาก Crying Obsidian หิน Obsidian ที่ไม่สามารถนำมาทำเป็นประตู Nether ได้ หาได้ตาม Rune Portal แลกของจาก piglin หรือเปิดในกล่องสมบัติของ Bastion Remnant Enchant ใหม่ชื่อ Soul Speed ใส่ในรองเท้า จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นบน Soul Sand หรือ Soul Soil ระวังวิ่งไปวิ่งมารองเท้าจะพัง หาไม่ได้จากโต๊ะ Enchant แต่ต้องไปสุ่มแลกของจาก piglin หรือเปิดเจอในกล่องสมบัติที่ Bastion Remnant Lodestone เมื่อคลิกขวาด้วยเข็มทิศจะทำให้เข็มทิศชี้ไปหา Lodestone Chain ใช้ประดับตกแต่งอย่างเดียวไม่สามารถ craft ชุดโซ่ได้ Target Block ใช้เป็นเป้ายิง Buzzsaw ที่เกิดได้จากน้ำแข็งและลาวา
เปลี่ยน game mode แบบรวดเร็วด้วยการกด F3 และ F4 หน้า Create New World เพิ่ม option ในการเปลี่ยน Game Rule Data Pack และเพิ่ม World Type ใหม่ เพิ่มระบบกราฟิกแบบ Fabulous ฟาร์มตกปลาโดน nerf Bedrock Edition ได้ emote ท่าทางต่างๆ
และเพิ่ม Stair Slab Chisel ของบล็อกต่างๆ อีกเพียบ ไปดูกันเอาเอง